สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Audio Ducking ในแอป LumaFusion นะครับ Audio Ducking ก็คือเวลาที่เราอยากจะให้เสียงเพลงที่เราใส่เข้าไปในวิดีโอนะครับที่เป็น background ที่เบาลงไปอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตั้งค่าหรือว่า set key frame ตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการให้เสียงเพลงมันเบาลง ส่วนวิธีการทำนั้นทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง แปดห้าสาม Cut Media ช่องนี้ของผมไว้ด้วยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
โดยปกติเวลาที่เราจะใส่เสียงเพลงประกอบที่จะทำเป็นเสียงเพลง background เนี่ย ก็มักจะทำในขั้นตอนท้ายๆถูกไหมครับ หลังจากที่เราตัดต่องานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างตัวอย่างนี้ที่ผมตัดต่อไว้เสร็จแล้ว หลังจากที่เซฟมาเนี่ยก็จะนำลงมาทำต่อ มันก็จะเป็นไฟล์ก้อนเดียวแบบนี้มาเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ขั้นตอนของการใส่เสียงเพลงประกอบ เพื่อนๆก็ไปนำไฟล์เสียงที่ต้องการใช้เนี่ยลากลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ได้เลยครับ ก็วางไว้ที่ layer เสียงที่อยู่ใต้คลิปหลักแบบนี้ และถ้ายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเนี่ยเสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์เชื่อมต่อข้อความระหว่างข้อความที่ หนึ่ง และข้อความที่ สอง
จะเห็นว่าเสียงพูดของเรากับเสียงเพลงเนี่ยมันตีกันจนฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เสียงเพลงเบาลง หรือหรี่ลงอัตโนมัติ ในเวลาที่เสียงพูด หรือเสียงบรรยายของเราในคลิปหลักดังขึ้น อันดับแรกก็ให้ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งของ layer หลักก่อน แตะเลือกแถบ Audio นะครับ ก็จะเห็นแถบเมนูอยู่ด้านขวามือที่มีอยู่ สาม เมนู ให้เพื่อนๆแตะเลือกที่เมนู Configuration มันก็จะมีเมนูย่อยอยู่ สอง แถว แถว Channel ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ให้มาเมนู Ducking แถวที่ สอง เลย จากนั้นให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น Master ก็คือเป็นการตั้งค่าเสียงให้ layer นี้เนี่ยเป็นเสียงหลัก ส่วน สอง เมนูที่อยู่ด้านล่างถัดลงมาก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ Volume ก็เป็นการเพิ่มลดเสียงตามปกติ ส่วน Pan ก็เป็นการ pan เสียงไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นั้นเอง เราออกไปที่ไทม์ไลน์ได้เลยครับ ลำดับต่อมาก็ Double Tap เข้าไปที่ layer เสียงเพลง ที่จะทำเป็น background ตรงนี้จะเข้าไปดูนิดนึงนะครับ หน้าปรับแต่งของไฟล์ที่เป็นไฟล์เสียง ก็จะมีให้เราปรับอยู่ สอง เมนูเท่านั้นนะครับ ก็คือเมนูการปรับ speed กับการปรับ Audio ตรงนี้ก็เลือกเป็นเมนู Audio เหมือนกันครับ แล้วก็มาที่เมนู Configuration เมนู Ducking ตรงนี้จะบอกเพื่อนๆว่าให้อยู่ที่ Audio เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กลับออกไปที่ Timeline ได้เลย ทีนี้ลองแตะเล่นดูครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำ เอฟเฟกต์ เชื่อมต่อข้อความระหว่างข้อความที่หนึ่งและข้อความที่สองด้วยวิธีง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนตามตัวอย่างนี้นะครับ และก่อนที่
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่าเวลาที่เสียงพูดหรือเสียงบรรยายดังขึ้นเนี่ย เสียงเพลงที่เป็น background ก็จะเบาลงให้เราอัตโนมัติเลย เพื่อเห็นความแตกต่างชัดๆเลยนะครับ ผมก็จะตัดคลิปในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาให้ห่างนิดนึง เพื่อเว้นช่องว่างให้เสียงมันหายไปนะครับ แล้วดูว่าเสียงเพลง background ของเราเนี่ยจะดังขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยหรือเปล่า ลองดูนะครับ
และข้อความที่สองด้วยวิธีง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนตามตัวอย่างนี้นะครับ และก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามช่องแปด
เห็นไหมครับว่าช่วงที่ไม่มีเสียงของ layer หลักเนี่ย เสียงเพลง background ก็จะดังขึ้นมาให้อัตโนมัติทันที สำหรับเพลงที่เป็น background เนี่ยเราก็สามารถกำหนดความดังได้เช่นกันนะครับ ว่าอยากจะให้ดังมากน้อยแค่ไหน ส่วนจะตั้งค่าอย่างไรนั้นมาดูกันครับ มาที่เมนู Setting ที่เป็นรูปฟันเฟืองที่อยู่มุมจอด้านล่างตรงนี้นะครับ เลือกแถบเมนูที่ชื่อ Ducking ก็จะมีเมนูตั้งค่าอยู่ในนี้ หก เมนู มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง Duck Start Time เป็นการตั้งค่าให้กับเสียงเพลงที่ใช้เป็น background ให้เริ่มเบาลงในช่วงเฟรมที่เท่าไหร่ใน หนึ่ง วินาที ก่อนที่เสียงหลักจะดังขึ้น ตรงนี้ขออธิบายช้าๆเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าเพื่อนๆอาจจะงงได้ แรกๆผมก็งงๆอยู่เหมือนกันครับ ก็คือเมนู Duck Start Time เนี่ยมันจะเซตเวลาเอาไว้ให้เราแค่ หนึ่ง วินาที ส่วนตัวเลขที่เราเห็นเวลาที่เลื่อนเนี่ยนะครับ นั่นก็คือตัวเลขที่บอกตำแหน่งของ frame rate ที่มีตัวเลขแค่ ยี่สิบสี่ ก็เพราะว่าเราตั้งค่า frame rate ของโปรเจกต์ไว้ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีนั่นเอง อย่างในตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ตัวเลข ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันพอดี ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ตั้งใจฟังเพื่อจับสังเกตนะครับ ต่อมาก็มาดูอันที่สองครับ คือ Duck Start Duration เมนูนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าระยะเวลาในการเฟดเสียงเพลงที่เป็นเพลง background ลง ในตอนที่เสียงของ layer หลักดังขึ้น ในเมนูนี้เนี่ยแอปจะกำหนดเวลามาให้ที่ สี่ วินาที เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้น ลองดูตัวอย่างประกอบนะครับ คือถ้าผมเลื่อนมาที่ตัวเลข สามจุดสองสาม หรือ สี่ วินาทีเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือเสียงเพลง background จะค่อยๆเบาลงภายใน สี่ วินาที ลองดูตัวอย่างนะครับ
และก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด
จะเห็นว่าเสียงเพลงเนี่ยทับกับเสียงพูด และค่อยๆเฟสลงมาเรื่อยๆ จนถึงค่าเสียงที่กำหนดไว้ในวินาทีที่ สี่ พอดี ตัวเลขที่เรากำหนดไว้ก็คือ สามสิบห้า เดซิเบล ในทางกลับกันนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์บ้าง ปรับตรงแถบเดิมนี้เลยนะครับ ให้เป็นเลขศูนย์แล้วดูกันว่าเป็นอย่างไร
และก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วย
จะเห็นว่าเสียงเพลงเบาลงก่อนที่เสียงหลักจะดังขึ้นก่อน สี่ วินาทีนั่นเองครับ และส่วนตัวผมก็จะตั้งไว้ที่ตัวเลขหนึ่งนะครับกำลังดี มาต่อกันที่เมนูที่สามและเมนูที่สี่ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับ แต่จะเป็นการตั้งค่าช่วงท้ายของเสียง สอง อันบนเมื่อครู่นี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าในตอนที่เสียงหลักเริ่มดัง ฉะนั้นเราจะข้ามไปเลยนะครับ มาดูอันที่ห้า Duck Volume อันนี้นี่แหละที่เราตั้งค่าความดังของเสียงเพลง Background อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าต้องการให้เสียงเพลง Background เนี่ยดังประมาณไหน ก็อาจจะดูความดังของเสียงที่เป็น layer หลักประกอบด้วย ส่วนตัวผมใช้ความดังที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ เดซิเบล ประมาณนี้
และก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด
แต่ถ้าเบาไปแบบนี้ก็ปรับขึ้นมาตามความเหมาะสมได้เลย ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ
และก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด
ก็ประมาณนี้ครับ และมาดูเมนูอันสุดท้ายสำหรับการตั้งค่าเสียง คือ Duck Threshold อธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับ คือเป็นการตั้งเกณฑ์ความดังของเสียงว่าอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ เสียงเพลง background ก็จะเบาลงให้เราอัตโนมัติ แต่ผลที่ได้จากการทำวิธีนี้ก็คือ เสียงเพลงมันจะดังวูบวาบนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองปรับลองเล่นดูนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าเมนูนี้ผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจชัดเจนเท่าไหร่ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจและมีความรู้เรื่องนี้นะครับ ก็ช่วยอธิบายเพิ่มเติมมาที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วย ส่วนนี้ก็คือตัวอย่างที่ได้จากการใช้ Duck Threshold นะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำ เอฟเฟกต์ เชื่อมต่อข้อความระหว่างข้อความที่หนึ่งและข้อความที่สองด้วยวิธีง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนตามตัวอย่างนี้นะครับ
และนั่นก็เป็นวิธีการทำ audio ducking ให้กับตัวไฟล์วิดีโอหรืองานตัดต่อของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กำลังมองหาเทคนิคต่างๆในการใช้งานของแอป LumaFusion แอปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ